วิธีตรวจสอบค้างรับที่ไม่ทำให้บริษัทเกิดความเสียหาย ยิ่งงานสั่งจ้างนะ โอ้โห จัดซื้อนี่ต้องดูให้ดีๆเลย เพราะว่างานสั่งจ้างมันเบิกเป็นงวดงวดบางที จัดซื้อก็ต้องคอยเขียนไว้ในหน้า PO ว่าเฮ้ย ครั้งนี้มี advance เท่าไหร่ รับครั้งที่ 1 ยอดเงินเท่าไหร่ ควรจะมีเขียนในหน้า PO ไว้ อย่าไปเชื่อระบบซะทีเดียว คุณควรจะทำอะไรที่มันตรวจสอบกลับเข้าระบบได้ อย่างบางบริษัทมีโปรแกรมสำเร็จรูปเนาะ ที่ครูพูดว่าสำเร็จรูปนี่ก็คือ Enterprise Sourcing Planning พวก SAP อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้คือ Enterprise Sourcing ถึงมีระบบพวกนี้เราก็ควรจะมี record อะไรข้างนอกของเราไว้ดูด้วย กันพลาดเนาะ ก็มีการตรวจสอบ back ไป back กลับ ก็เราทำหน้าที่นั้นอยู่แล้ว เราก็ทำให้ดีที่สุด มันแค่โฟกัสจุดที่เราทำตรงนั้นเอง เราอย่าไปคิดอะไรที่มันท่วมท้นอูตรงนู้นก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะ job by job อย่างไองานสั่งจ้างเนี่ย มันซีเรียสเลยในเรื่องการค้างรับพวกเนี้ย เราจะได้รู้ว่าซัพพลายเออร์เขามาทำงานให้เราไปถึงไหนแล้ว มันจบตาม PO ที่เราเปิดไปหรือยัง มันจะเห็นตรงนั้น เวลาเราดึง report อะไรมาดูเนี่ย ถ้าเรามีความไม่แน่ใจ เราสามารถย้อนกลับมาดูที่เราเขียนในหน้า PO ได้ ตอนที่ครูทำอยู่โรงไฟฟ้าที่นึง ครูให้ลูกน้องรับแต่ละโปรเจกต์ขาดจากกันเลย เฮ้ย คนนี้โปรเจกต์ B คนนี้โปรเจกต์ C ขาดจากกันทำตั้งแต่ฐานจนถึงยัน top หมายถึงตั้งแต่ขอราคาเปิด PO ตรวจเอกสารทุกอย่าง แล้วเขาก็จะมีทำแฟ้มใบ PO ของเขาไว้ เขาจะทำแฟ้มว่าซัพพลายเออร์เจ้านี้เป็นงานสั่งจ้าง PO อะไร ที่ครูเห็นเขาทำเนาะเขาก็จะเอามาเขียนเลยว่า อันเนี้ยเขาทำ advance ไปแล้วครั้งที่ 1 รับครั้งที่ 2 รับครั้งที่ 3ครูเห็นเขาดูแบบนี้ เพราะบางครั้งอ่ะครูมาดู report ของเขาใช่ปะครูดึง report มาดูครูก็จะมีถามเขาไงว่า เฮ้ย อันนี้รับไปกี่ครั้งแล้ว ครูเห็นแต่เป็นยอดกลมๆในระบบ ว่ามันเป็นเท่านี้ แล้วมันเหลืออีกเท่านี้มันคืออะไร บางทีครูถามเขา เขาก็บอก อ๋อพี่มันเหลือ 10%สุดท้ายที่เราจะต้อง test ระบบ test run อ้าวมันก็ทำให้ครูรู้ลำพังบางทีครูมองตามระบบเนี่ย ก็มันค้างทำไมไม่รีบให้ซัพพลายเออร์เข้ามาทำงานอ่ะ อ๋อพอรู้เหตุผลว่า อ๋อ มันรอการ test มันรอการพร้อมจากหน้างาน ครูจะบอกน้องๆเลยว่าสิ้นเดือนให้คุณทำ remark ให้ครูหน่อยว่า PO ตัวเนี้ยมันเพราะอะไรถึงเหลือ ครูจะได้มีคำตอบไปคุยกับในที่ประชุมได้ จะได้ไม่ต้องมาถามครูเรื่อยๆ ครูก็จะให้เขาทำแบบนี้ในทุก ๆ เดือนถ้ามันมีค้าง เพราะไม่งั้นนะถ้าไม่ทำให้ครูเห็นครูก็จะจิกจี้ เฮ้ยทำไมมันยังไม่จบทำไมมันไม่จบ เพราะว่าไอ้การส่งของ on time มันเป็นเบอร์ต้นๆของ KPI ใช่ปะถ้าส่งของไม่ตรงบริษัทเสียหายผลิตส่งลูกค้าไม่ได้โดนเคลมดังนั้นครูก็ต้องจี้จิก เฮ้ยมันได้ยังมันยังไงยัง แล้วบางทีนะไอ้ตรงค้างรับที่ครูดูบางทีงานมันไม่ได้ทำแล้ว มัน ยกเลิกไปแล้วเนี่ยเขายังค้าง PO อยู่ ครูก็จิกจิกเขาเฮ้ย มันจบยังมันยังไง โอ้พี่ไม่ทำแล้วครูบอกงั้นทำ memo ปิดจบมาให้ทาง user เขาทำ memo บอกว่าไม่ใช้งานแล้วให้ head เขาเซ็นแล้วเอามาหาเรา แล้วมาให้พี่เซ็นเซ็นเสร็จเราก็ไปปิดจบใน PO ในระบบ แล้วก็ปิดจบในแฟ้มซะ จะได้ไม่ต้องมาตามกันอีก เนี่ยมันสามารถตรวจเช็คกันได้แบบนั้น ในตรงเนี้ยครูบอกคุณว่าไอ้สั่งจ้างสำคัญเนาะแต่ถ้าไอ้การสั่งซื้ออ่ะมันเห็นได้ชัดเจน เฮ้ยคุณส่งมา 10 ชิ้นตาม PO มันก็จบ เฮ้ยคุณส่งมา 90 ชิ้น แต่ PO ฉันเปิดไป100ชิ้น มันก็ค้าง 10 อันเนี้ยมันเห็นจะจะไอ้การสั่งซื้อมันไม่ละเอียดเท่าสั่งจ้างเนาะสั่งซื้อมันเหมือนจบแบบรวดเร็วได้แต่สั่งจ้างมันมีหลายอย่างที่จะเบิกที่จะทำเพราะว่าคนทำงานเนาะมันใช้แรงมันไม่เหมือนผลิตไว้แต่แรกแล้วมันใช้แรงครั้งหนึ่งครั้งสองสามมันทำตามแบบเนี้ยบางทีมันมีความซับซ้อน การเบิกมันก็เลยเป็นขั้นๆ ก็อย่าลืมตรงนี้อะครูสรุปวิธีตรวจสอบคลังลับ ถ้าเป็นงานสั่งจ้างเนาะคุณควรจะมีเขียนในหน้า PO ด้วย อันนี้คือระดับปฏิบัติการเนาะเขียนด้วยว่ามีรับไปกี่ครั้งแล้ว ก็เผื่อเอาไว้cross check ในระบบเผื่อที่หัวหน้ามาถามว่าเฮ้ยทำไมมันค้างมันค้างยังไง ไหนๆก็รับผิดชอบตรงนั้นแล้ว คุณก็ทำให้เต็มที่อยู่กับปัจจุบันขณะ100%เนาะคุณสร้างมันมันกลับมาสร้างคุณแน่นอน ขอให้คุณใส่ใจแล้วก็รักการเรียนรู้และพัฒนาทำให้ตัวเองเติบโต จากสิ่งที่คุณทำเนี่ยครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ